เอ๋มิรา ฟาดครูไพบูลย์อวดรวยแต่ไม่มีตังจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก เรียกว่าก่อนหน้านี้มีคดีความฟ้องร้องกันมาพักใหญ่สำหรับนักร้องสาวเอ๋มิรากับอดีตสามีครูไพบูลย์โดยคดีความฟ้องร้องค่าเลี้ยงดูบุตรจึงศาลอุทธรณ์พิพากษาให้โจทก์และจำเลยใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกันแต่ให้โจทก์เป็นผู้กำหนดที่อยู่ของบุตรผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียวและให้จำเลยชดใช้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะล่าสุดทางด้านสาวเอ๋มิราได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าขอบคุณทนายคนเก่งผู้เขียนคำคัดค้านและทนายน้องผู้ตื่นเช้าพาน้องมาศาลสายแนนง่วงแค่ไหนก็ต้องมาฉันผู้ขับรถไม่ได้พักตั้งแต่เมื่อวานเขาอยากปกครองมีสิทธิ์ในตัวลูกคนเดียวฟ้องรอบสามแค่เงินส่งเสียลูกก็ยังไม่จ่ายเลยแปดเดือนแล้วและยังได้ออกมาโพสต์ต่อว่าผมไม่เอาลูกไม่เอาใครไม่เอาอะไรก็ได้ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นพูดต่อหน้าลูกในศาลแบบนี้ลูกจะรู้สึกยังไงไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อแค่ไม่อยากจ่ายนี่นะสุดท้ายศาลให้จ่ายบ่มีเงินจ่ายอวดรวยคักเข้าใจคำว่าชิบหายยังท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้สาวเอ๋มิรากันอย่างมากมาย